ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เสียงดังแล้วเนาะวันนี้เราครับเรากูอยู่กันในเกม Tom and Jerry Chase นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น ทอมนะครับ นะ แมวเนาะก็ ไม่ได้เล่นแรงนะเพราะว่า ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจแค่นั้นแหละขี้เกียจ <laughs> โอเคนะครับ โอ้รู้สึกว่าเจอ หนูพระราชาด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยหนูพระราชานี่แกเติมมาใช่ไหมนะครับวันนี้ผมมากับ skin คลิป แมวฮิปฮอปนะครับเทพบุตรฮิปฮอปซึ่งถามว่าผม ซื้อเหรอไม่ได้ซื้ออะไรทั้งนั้นนะครับไอเป็น skin ฟรีนะครับที่เขาแจกนะครับ แจกจากไอ้นั่นนะครับไอเขาเรียกอะไรไอ skin ฟรี3 วันนะครับผมก็นั่นแหละเพราะว่าผมจน skin นะครับมาถ่ายรูปไปก่อนนะครับ เอ้ยกดผิดกดผิดกดผิดโอ้ยเอ้ยกดถ่ายแม่งเลย <laughs> ถ่ายทัน ทีโอ้ย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
อยากได้การ์ดเป็นเพื่อนกับหนู เมีย
A robot mouse is on site.
หนูนะครับ อ๋อโดนอะไรวะ เชื่อเกมบั๊กแน่เลยอุ้ยเฮ้ยเกมบั๊กคูณ2มาอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยยาก่อนยาก่อน อย่าเพิ่งกินนะครับอย่าเพิ่งกิน
Come chase me if you dare.
ได้โดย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 เดี๋ยว รอก่อนนะครับรอก่อนนะครับ รอก่อนนะครับ โดดมารอโดดมารอโดดมารอพี่โดดมารออยู่แล้วใจน้องเฮ้ยมาดิครับ เร็ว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  ไอ้นั่นเหรอไอ้นั่นจะเอ้ย เฮ้ยปะปะปะ ปุ๊บหนีไปไหนครับ อะไรหนีอะไร ไปไปไป ผมไล่แล้วนะครับผมไล่ผมไล่
A mouse is on site.
เอาโดนหนึ่งทีเอาจะหนีจะหนีจะหนี เอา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 ล้มล้มล้มตอนต้นเกมล้น <laughs> ลิ้นพันลิ้นพันนะครับ sorry sorry โอเคหยุดโต ไป เอ้ยเอ้ย จะว่าไปแล้วไปแล้วจ้า
Mouse picked up some cheese.
วู้ กินยาก่อนนะครับ โอเคมันเหยียบโลได้โอเคชิบหายแล้วไง ผมลืมนะครับว่ามันไอ้นี่ไม่ได้อุ้ยมาดิครับลงไป
The mouse have picked up some cheese.
โอ้ยชิบหายแล้ว เอาเดินมา ผมนั่นเหยียบผมลืมไปนะว่าโล่มันผมไม่มีไอ้การ์ดนั่นเนาะผมก็ลืมนะครับ sorry แล้วกันนะครับจ้างเหอะนะครับ ถือว่าเป็นการทำลายโล่แล้วกัน ผมไม่ได้เอาการ์ดไอ้นี่มาสารภาพมานะครับ
They've pushed through a wedge of cheese.
เดี๋ยว เจดิมันกำลังมาช่วยเพื่อนนะครับ 3 2 1ฟึบ โดนนั่นแหละ เฮ้ยฉันกำลังรอแกอยู่เลยโจโจ้เฮ้ยหัวร้อนหัวร้อนเสกเกาะเสกเกาะหัวร้อนหัวร้อนนี่แหละอาการหัวร้อนผมว่าการ์ดนี้มาด้วยนะเวลาตีแล้วมันจะสะดุ้งสะดุ้งอะครับ เอามาเดียว เอา อร่อยไหมอีหนูอร่อยไหมที่จริงผมน่าจะไปจุดจรวดตรงนั้นนะเพราะว่าผมค่อนข้างขี้เกียจนะ ผมก็เลยคิดว่าไม่ไปจุดละโอเคนะครับ ตอนนี้ skill ติดตัวผมเป็นเวล2เลยนะครับถ้าเกิดว่าผมถือเมถูหนูนะครับผมจะสามารถตีได้เนาะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์นะครับเคลียร์เคลียร์ โป๊หนึ่ง step นะครับ เอาเฮ้ยเอา มากินต่อหน้าคนอื่นนะครับ หัวร้อนถึงกับหัวร้อนถึงกับหัวร้อน เหลือใครเหลือใครตรงนี้ครับเหลือใครครับไอ้น้อง เจอแมวฮิปฮอปเข้าไปนะครับ
You're done for, little
หวัดดีหวัดดีเอ้ยโดนตีตลก ขอสักทีขอสักทีขอสักที โป้งอ่ะ เนี่ยครับ
Get over here.
เก็บยาเก็บยาเก็บยา วางไงวะ วางไม่ได้เหรอ โอ้วางไม่ได้ก็ช่างแม่งเหอะนะครับ โอ้จบเกมแล้วเว้ย มา เอ้ย กูรู้ไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมาเนียน เสกโลเสกโลเก่งอ่อนให้เด็กนะครับอ่อนให้เด็ก ไป มา แม่มันอยู่ในนั้นแหละ เอ๊ะไปไหนแล้วล่ะ อ๋อรู้แล้วไปไหนไปนี่เหรอไปนี่เหรอ ตบหนึ่ง step เอามุดท่อไม่ได้ช่วยนะจ๊ะ จะมุดท่อกลับมาเหรอไม่มุดท่อกลับมานั้นถึงเวลาไล่ล่าแล้วกันนะครับผม อุ้ยหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนยังเด็ด7 HD เอา คิดว่าโล่มันจะช่วยเหรอครับคิดว่าโล่มันจะช่วยเหรอครับ ถามจริงพี่ไหวเปล่านะครับไหวเปล่าไหวเปล่า จบเกม easy อ่ะท่านผู้ชมนะ easy นะครับ เอ้ยโลโลโลไม่เอาอย่าดันอย่าดันผมปึ๊บปึ๊บปั๊บ
Get over here.
โป๊หนึ่ง step โป๊โอ้ยเจ็บหัวร้อนจี๊ดมันจี๊ดอยู่ดีๆก็จี๊ด กินนมดีกว่า ยื้อไปก็เปล่าประโยชน์นะแก เฮ้ยเฮ้ยระเบิดตัวเองฟึบ เอ้ยต่อยตัวเองดิอ้อ <laughs> โอเคนะครับก็สนุกสนุกเนาะมาเล่นแมวฮิปฮอปให้ดูนะครับบอก ถามว่ามันเล่นยากไหมมันก็ไม่ได้เล่นยากนะครับ ครับก็สนุกเลยนะเดี๋ยวสักตาเนาะ โอเค ไม่รู้ว่าตานี้จะเจอหนูโหดหรือเปล่าครับ มันเจอนี่ผมไม่มี skill กระทะไข่ดาวนะค่อนข้างแย่หน่อยนะเดี๋ยวค่อยไปเอาทีหลัง อันนี้มันให้ทดลองนะครับเรามีบุตอยู่นะบุตไอตัวไลนิ่งนี่ผมเขาแจกฟรีนะผมมีอยู่ ถ้าเขามีซิดนีย์แล้วก็เราพุ่ง โอ้ชิบหายละ ผมแนะนำ ทอม มันมีนี่นะมันมีทัฟฟี่นะครับเดี๋ยวเสกโลกันได้เนาะ รู้สึกว่าตานี้แย่แล้วล่ะครับเพราะว่า ดันเจอตัวปวดหลายตัวเลยนะคือตัวปวดเนี่ยไม่ใช่ตัวอะไรนะครับก็ ถามว่าตัวปวดมีตัวอะไรมั่งซิดนีย์เลยผมต้องรีบกำจัดซิดนีย์ก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวมันถ้ามันเล่นเป็นนะมัน up skill ติดตัวมันอะแล้วถ้ามันช่วยเพื่อนปุ๊บเนี่ยแล้วถ้ามันมี perk ไทยนะมันช่วยเพื่อนทีเดียวเลือดเพื่อนมันจะเต็มเลยนะ มันช่วยไม่ใช่ช่วยแล้วเลือดเต็มคือมันช่วยแล้วก็ชุบนะครับแบบกด heal เนาะ กดรักษาเพราะมันมี perk ไทยใช่ไหมถ้าเกิดมันมี perk ไทยอะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
แล้วก็แบบชิบหายเลยนะครับ
A robot mouse is on site.
เอาไอ้หนู มาดิครับ เมาอ่ะ อะไร เฮ้ยมาดิครับตบขู่นะครับเขาเรียกว่าวิชาการตบขู่ ปั๊บ ก็ตีขู่ไอ้เมียว กูเฝ้านะครับแกล้ง AFK แกล้ง AFK เฮ้ยปุ้มหนึ่งทีมันจะมาเก็บทำไมครับมันจะมาเก็บเหรอฮะ เอาไป ปั๊บ ฮึบมาดิครับหัวร้อนหัวร้อนเอามัน โบ๊ะหนึ่งสเต็ป ก็คิดว่าจะแน่ ไม่ขนาพื้พี่ล็อก
A mouse is on site.
ไม่เกิดตรงนี้ โอ้ยมันรอมันต้องรอแน่นอน เชื่อผมมันต้องรอมันต้องรอเอาไม่เกิดวะ
The mice have picked up some cheese.
อ้าวอีซิดนี่ ลูกพ่อเอ๋ยไปไหนมาเอ้ยชิบหายแล้วมันอยู่ด้านล่างนี่หว่า ชิบหายละชิบหายกูเมาเหล้ายิ้ม หนูแสบหนูแสบหนูแสบแสบขนาดนี้เล่นซะพี่หูแทบหัวร้อนออกไปออกไปเอา
The mice have picked up some cheese.
ดันดันดันมาดันมาดันอุ้ยดันดันดันเฮ้ยแมวเถื่อนหนูเถื่อนหนูเถื่อนละเฮ้ยหลบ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 อ้าว อะไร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 ขอขอขอ โอ้โหเร็ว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 ป๊าบ
They've pushed through a wedge of cheese.
ฝากดูแลให้หน่อยละจ้ะ ปุ้ง เรา
A mouse has been rescued.
เอ้ยเราเมาเหรอเมาเหรอไอ้น้องไอ้น้องหัวโล้นมันสั่นซีดมันสั่นซีด เล่นเป็นวะเล่นเป็นใช้ได้ใช้ได้นะครับ ทิ้งไปก่อนนะ
The mice have picked up some cheese.
เอ้ยแลกชิบหายลูกมาดิครับ มาหนึ่งทีมาหนึ่งทีเอา แลกชิบหายแล้ว ดันเหล็กนะครับเอกระต่ายนะครับต้องฆ่ากระต่ายเนาะ ตีกระต่ายจะหายนะครับ แกล้งเหรอฮะแกล้งเหรอไปไหน ไม่ได้ up skill ไม่ได้ up skill ติดตัวละจ้ะไอ้น้อง ชายเอาน้องสาวนี่หว่า
Three wedges of cheese.
โทษทีแล้วกันที่เรียกผิด อ๋อมีใครจะมาช่วยเธออีกไหม กินโลแบบ หวานจี๊ด
The mice have picked up some cheese.
มันหวานซีดซะเหลือเกินนะ
Get over here.
เฮ้ยยา อะไรเนี่ยครับยาราไนลิก้าเนี่ย มีกล่องเฝ้าอยู่อ้าว เฮ้ย
They've pushed through four wedges of cheese.
โอ๊ะปั๊บ เอ้ยกูมีเกาะกูมีเกาะ หัวร้อนขั้นสองหัวร้อนขั้นสองมันซ้อนทับกูมี skill ซ้อนทับมา
A mouse has been rescued.
เอาหลุดจากเก้าอี้ได้แล้วไงจ้าไอ้น้องชายเอาพี่สาวนี่ว่ะอ้าว
A mouse has been eliminated.
ไออะไรนะมันชื่ออะไรนะไอ ทัฟฟี่ตามต่อไปตามมึงแน่ตบยิง เอาคิดว่าเฟี้ยวเหรอคิดว่าเฟี้ยวเหรอ เอา มันน่าตบสักทีนึงแล้วก็คว้ามันมา เลโลเลโลเลโลเสร็จกู ไปที่ชั้นสอง เราได้เห็นดีกันแน่นอน จะเบลอเธอ
The mice have picked up some cheese.
เอาเฮ้ย ดวงดีเหรอดวงดีแล้วไงดวงดีแล้วไงดวงดีแล้วไงเฮ้ยโอเคก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซ็งเซ็งเอ้ยอุ้ย เฮ้ยเมาเซ็งหัวร้อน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 เฮ้ย คิดว่าเฟี้ยวอ่ะคิดว่าเฟี้ยวอ่ะ คิดว่าเฟี้ยวอ่ะคิดว่าเฟี้ยวอ่ะคิดว่าเฟี้ยวอ่ะ มาดิครับข้าง เข้าสู่สถานะแมวข้างนะครับปิ้ว คิดว่าทำได้แค่นั้นเราคิดว่าเฟี้ยวฮะไอ้แมวโง่มันพยายามทวงมันพยายามทวง นี่โอ้ยชิบหายแล้ว
There's a crack in the wall. Stop the mice from escaping.
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูเมาเหล้าไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วครับโมโหแล้ว หัวร้อนขั้นระดับพระเจ้านะครับกูไม่ได้ใส่ perk กันนี้มาด้วยนะครับ เครียดเครียดเครียดเคลียร์เคลียร์ เอาเคลียร์หัวร้อนหัวร้อนเฉยเอาหัวร้อนเฉยเอาหัวร้อนเฉยเอาหัวร้อนเฉย เพื่อนมึงเสร็จกูเพื่อนมึงเสร็จกู พี่อยากจะเป็นสไปเดอร์แมนปาเหล้าแม่งเลย คิดว่าเฟี้ยวอ่ะคิดว่าเฟี้ยวอ่ะ
A mouse has been rescued.
ไอชิบหายแล้วเมาเหล้าใครแม่งเสกเหล้าวะหัวร้อนหัวร้อน มันต้องหัวร้อนมันต้องหัวร้อนสักตานะ มันต้องหัวร้อนมันต้องหัวร้อนมันต้องหัวร้อนสักตาเหอะ เฟี้ยวสักกระไดเจียวอ่ะ แตกไม่แตกกูไม่สนกูหัวร้อนแล้ว หัวร้อนแล้วตาต่อไปตามึง นี่นี่ เอางงงงงเออดิเออดิ ฮีเยอะเลยเยอะเลย ป้า ฮ่าฮ่า
Get over here.
บอกแล้วนะครับใจผมเอาจริงนะจ๊ะ ก็ไม่อยากจะโม้ครับ
Get over here.
หัวร้อนหัวร้อน
A mouse has been eliminated.
หัวร้อน ผมใส่ perk ไอ้นี่มาด้วยนะ โอเคนะครับนึกว่าจะแพ้นะครับก็นะดวงดีเหมือนเดิมนะครับก็ถามว่าผมใส่ perk อะไรนะครับมาเดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันนะครับก็เราอย่าลืมกดไลค์คนด้วยไม่กูไม่ add ไม่ add อยาก add มึง add มาเองนะครับ ผมรับ add ทุกคนนะแต่ไม่ add คนนั้นนะครับยกเว้นคนดังๆนะจ๊ะ <laughs> โอเคนะครับแมวผมเป็นเวล9นะครับอยากให้เป็นเวล10มากเลยนะ ก็นะครับนี่คือผมยังไม่เต็มนะคืออันนี้ผมยังไม่เต็มไงคือความรู้ผมยังไม่เต็มนะผมใช้แค่นี้นะครับ คือตรงๆเนี่ยเป็นเพื่อนกับหมาเนี่ยเมื่อกี้ผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับเพราะงั้นเปลี่ยนเป็นบางอันก็ได้นะคือผมมีแค่นี้เว้ยผมมีแค่นิดเดียวนะครับอะไรเนี่ยความเร็วในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมอะไรก็ได้นะครับ นี่เห็นไหม นี่อันนี้ก็ได้ทำให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับแต่ว่า อันนี้ก็ได้ เพราะว่าแมวมัน วิ่งจนช้า เพราะว่าผมเล่นเป็นไง คือคนเล่นเป็นเนี่ยเขาจะกระโดดตบหนูทันนะ อันนี้คือผมเอานี่ หนูผู้พิทักษ์นะครับ ผมทำให้ผมเนี่ย เวลาจะหนูผูกเก้าอี้นะ ผมจะตีไวขึ้นนะครับ เอ้ยไม่ใช่ตีไวขึ้น ระยะการโจมตีเนี่ยจะสั้นลงนะจ๊ะ หรือเปลี่ยนก็ได้อ่ะถ้านี่เปลี่ยนก็ได้ แต่ว่าผมไม่อยากเปลี่ยนนะ เพราะว่า มันยิ่งตีเร็วมันยิ่งดีนี่ครับ นะ ก็อันนี้ก็เป็น deck ที่ยังไม่เต็มเนาะ ถ้าเต็มแล้วเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนนะครับ แล้วผมก็มี deck พวกนี้ด้วยนะครับ นี่เป็น deck ที่ผมมีทั้งหมดนะครับ อยากได้เนี่ยมากเลยนะครับ ผมอยากได้การ์ดนี้นะ นี่ไอ อันไหนนะ อันไหนที่ผมอยาก นี่ผมอยากได้การ์ดนี้นะครับ ละเอียดรอบคอบนะ ถ้าได้นี่แบบ กลับทีเลยนะครับ โคตรดีนะครับการ์ดนั้น โอเค การ์ดที่ผมมีหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีไม่เกรงกลัวนะครับ เมื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมออกจากจรวดนะครับ ทั้งสองคนจะได้รับผลไร้เทียมทานนะครับ แล้วก็เป็นไม่เกรงกลัวนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมใส่อยู่นะครับ แล้วก็ชอบมากๆนะ โอเคเนาะ แล้วก็นี่นะครับ เมื่อ กำแพง ปรากฏ ขึ้นแล้วจะยกเลิกสถานะอ่อนแอทุกอย่างอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ อันนี้ก็เป็น ทรมานจนยอมรับผิดนะครับว่าจับหนูมัดเก้าอี้ก็นะครับ จะ เดิน เอ้ย จะเผยตำแหน่งหนูมาหนึ่งตัวนะ อันนี้ที่ผมใช้ปัจจุบันเลยนะครับ คืออันนี้แหละ คือแบบว่าเมื่อแมวตีหนูเนี่ย จะทำให้หนูไม่สามารถใช้อะไรได้เลย skill อาวุธถืออะไรทุกอย่างใช้ไม่ได้เลยนะครับ รวมถึงอาวุธที่ถือเนี่ยก็จะตกด้วยนะครับ มันคล้ายๆกับอะไรนะครับ มันคล้ายๆกับ นี่นะครับ โจมตีมันงงนะครับ ก็จะตีแล้วของตกเหมือนกันนะจ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย ก็มีเยอะแยะเลยนะครับ แต่ที่อยากได้เหรอ อยากได้อันนี้ก็นะครับ อันนี้กำแพงก็เริ่มหัวร้อนนะครับ หัวร้อนแบบไม่จำกัดเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นชาร์จโจมตีนะครับ อยากได้เหมือนกันนะจ๊ะ เพราะว่ามันดีนะครับ โอเค ผมก็มีแค่นี้นะ ผมไม่ได้มีการ์ดอะไรดีมากนะครับ โอเคเนาะ ก็มาผมมาแค่นี้แหละนะครับ แล้วก็มา เปิดอะไรนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ วันนี้ไม่ค่อยมาเล่นนะครับ ไม่ค่อยได้มาเล่นเกมนี้เนาะ เพราะว่า มัน ไม่มีเวลานะครับ ก็ต้องอ่านหนังสือด้วยนะ ปั๊บ ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมีไลฟ์สดนะ ก็มาดูกันได้นะครับ ตอนประมาณ ถ้าว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูแล้วกันนะ ดู เอ้ย ยังเหลืออีกเหรอ ยังเหลืออะไรวะ อ๋อ ยัง เอ้า อ๋อ ยังเหลือวันที่3 สัปดาห์ที่3นะ จะเป็นเลเวล60แล้วนะไม่ใช่เด็กเขาเรียกอะไร เป็นในนั่นนะครับถึง60แล้วนะครับจะถึง60แล้ว โอเคแล้วก็มากันที่กิจกรรมต่อนะครับก็มีกิจกรรมนี่ด้วยนะครับ อุ้ย มันหล่อที่แล้วเฟี้ยวเงาะอะไรนี่ โอ้ skin มูรี เหรอเทพแห่งกังฟูโอ้โหผมมีไลนิ่งอยู่พอดีเลยนะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขอบคุณ GM นะครับถ้าใจดีก็ให้ผมเป็น GM มั่งก็ดีนะครับอยากเป็น GM มากเลยนะจ๊ะ แต่ผมคงไม่มีเวลาบ้างอะเนาะ <laughs> โอเครอเรียนเสร็จแล้วกัน ถ้าได้เป็นก็คงดี <laughs> เพราะว่าผมติดเกมนี้มากนะครับคือช่วงนี้เล่นแทบตลอดนะครับคือแบบ ไม่แทบจะไม่มีวันไหนเลยที่เล่นที่ไม่เล่นนะครับ ติดจัดจัดประหลัดบอก เฮ้ยผมเพิ่งเห็นว่า อัปเดตใหม่เหรอ เฮ้ย อันนี้ skin อะไร อ่ะ skin อะไร skin อะไรเออ อันนี้ผมมีแล้วนะนี่อันนี้ ก็มีเดี๋ยว <laughs> มีไม่มี ก็ต่อไปก็อยากได้ทัฟฟี่มั่งนะครับเพราะว่าทัฟฟี่มันก็เกรียนเนี่ยนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเรามาดูอันไหนนะที่เรายังไม่ได้อันไหนนะที่มันบอกอ่ะ อ๋อนี่ไงบูดรีนะครับโอเคเยี่ยมเยี่ยมโอเคนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe แชร์นะครับเอ๊ะ มีคนขอเป็นเพื่อนกันหรือ เราโคตรขนาดนั้นเชียวที่จริงผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะมันแล้วแต่บางสถานจังหวะนะถือว่าผมแพ้ตัวอะไรนะผมอยากบอกนะว่าผมแพ้ โรบินฮูดนะเพราะแม่งกระโดดทั้งวันนะกระโดดกว่ากูจะตบได้นี่ถ้าแม่งมี4ตัวนี่แบบยอมแพ้แล้วผมยอมกดออกเกมเลยนะถึงแม้จะเป็นแรงนะ แบบมันโคตรหัวร้อนเลยนะเพราะมันกระโดดหลบไปมานะครับ มาผมพูดจะปิดคลิปแต่ก็ยังไม่ปิดเนาะนะครับเราจะพูดทำเอียง มา ก่อนจะไปนะครับ สักตาไอ้แมวโง่เปิดให้ฉันดีๆโอ้ดีโอ้ยมันดีโอ้เป็นเพื่อนกับหมาก็เอาก็ได้วะ ไม่ใช่ว่ากูได้เอสไม่ใช่ว่าได้เอสนะโอเคไม่ได้นะไม่ใช่ว่าได้เอสนี่แบบต้องรีบขยันเล่นนะ อะไรวะโอเค จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะอะไรใครมันทักมาเยอะแยะกันนักกันหนาวะ เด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 ต้องรีบทักก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์ subscribe แชร์ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย